ดอกสโหน่ที่ไปเอามาหว่างแลงหั่น จักแม่นสโหน่บ่แม่น แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่
บ่ ทอดใส่ไข่ลองเบิ่งซั่น ทอดใส่ไข่ เอ้า โอเค สองหน่วยก็พอแล้วมั้งเนาะ โอ้ ดอกสโหน่หลายๆ เลย เน้นๆ เลย <laughs> ทอดไข่ใส่ดอกสโหน่ <laughs> ประมาณนี้แหละ ไป ทีนี้กินข้าว กินข้าวกัน โอเค